สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาดู ทำพิธี อัญเชิญเสาครับผมนะมาลงบ้าน มาทำบ้านนะฮะ เสาเอกครับผมเสาเอกอัญเชิญเสาฮะ น้ำหนักก็ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย เสาเอกครับเสาเอกฮะ มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ พื้นจะแฉะนิดนึงนะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนะครับผมนะ ยุบลงมาเลยฮะ ดูว่ายุบลงมาเลยฮะ ยุบลงมาเลย โอ้ ยังจะอยู่แล้วเนี่ย ขีดรองล่างอีกแผ่นก้อนนี้ก่อน เอาครั้งละ2ต้นนะครับ ทำพิธีอัญเชิญเสาลงจากรถนะ เสาหนักมากนะครับผมนะโอ้โห เสาต้นหนึ่งประมาณสัก300 โลได้มั้งสองต้นนี้จะประมาณ600 โล
คนอะไรวะ ไอ้ปดตรงล้อมาก่อน
เสาต้นหนักกี่โลได้เนี่ย
น่าจะ100 โลน่าจะได้
ฮะ
น่าจะได้โล
ต้นละ100 โลเองเหรอ อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ต้นละ100 โลเองนะครับผมนะผมคาดเดาผิดไปเมื่อกี้ สองต้น200 โลนะเนี่ย
ประมาณ100 150
อ๋อประมาณ150 โลนะครับผมนะ ประมาณนะครับประมาณนะ สองต้น300 โลนะ ครับผมนะ
เอาข้างล่างลงมาให้นี่ก่อน
ครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะตามสบายเลยพี่ เพราะบ้านก็ไม่ได้สร้างมาอยู่วันนี้วันสองวันนี้ดี
เอาออกมาให้ผมก็ส่ง
สร้างไว้ให้แมวอยู่ให้พวกจิ้งจกพวกไอ้แมงสาบอยู่ไอ้พวก ไอ้หนูมาวิ่งเล่นตามภาพยาไปก่อนไงไม่อยู่หรอก <laughs> จะมาอยู่ตอนไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ สร้างไว้ก็ดีเวลาเผื่อมีลูกมีหลานมาเที่ยวก็จะมีที่พักไงใช่ป่ะ เบื่อเมืองอย่างนี้ใช่ไหม หรือบางทีโควิดมันระบาดหนักนี่ก็ หลบมานี้ก่อนใช่ไหมสร้างมาเสร็จแล้วมีบ้านอยู่หลบมานี้ก่อน ลี้ภัยมานี้ก่อนมันก็ไม่แน่นะอนาคตใครไม่รู้อย่างเงี้ย ดูต่างประเทศก็ติดกันเป็นล้านๆคนเลยนะกี่ล้านคนกี่ล้านคน น่ากลัว อ๋อสองต้นครับนะสองต้นนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มีสองต้น เป็นสี่แล้ว ยอดเลย โอ้โห นะครับ เอาละครับ ลงอย่างนิ่มนวลเลยนะเนี่ย ทนุถนอมกลัวมากเลยเนี่ยนะ ต้องเบาๆใช่พี่ ใช้ความรุนแรงไม่ได้นะ
เข้าใช้แนวตั้ง
ไม่เดี๋ยวเสามันช้ำอ่ะต้องเบาๆใช่เดี๋ยวเสามันช้ำ มีร่องมีรอยเดี๋ยวเจ้าของยังไม่ชอบใช่ ต้องมีความนิ่มนวล มีความปราณีตในการทำงานนะเนี่ย เอาเชือกติดนะดึงไม่ออกนะระวังระวังมันหนีบมือเอา โอเคครับ แล้ววันที่ตั้งเสานี่ใช้คนยกเลยไง
ครับใช้คน
โอ้เพราะว่ามันก็ต้นละ100 กว่าโลนี่ก็ตั้งหลายคนนะช่วยกันเนาะ
สามสี่คน
โอ้โหเพราะว่าถ้าแบบชาวบ้านธรรมดานี่อย่าไปนั่นเลยนะเดี๋ยวมันจะเสาไม่ทับตายออกลงเป็นข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเดียว ตกเป็นข่าวเนี่ยแหละต้องไม่มีประสบการณ์ ของงานช้างไงก็ต้องผู้ชายที่แข็งแรงนะใช่ไหม ถ้าว่าโอยมันก็ไม่ค่อยมีแข็งแรงอย่าไม่นั่นนะ ต้องห่างหน่อย เพราะของหนัก เจ็บเอวได้ ขนาดยกรถมันยัง ใช้เครื่องมือยกยังนะยังรู้สึกว่าหนักๆเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห ไฮดรอลิก กลไกระบบไฮดรอลิกนะ นี่แหละความฉลาดของมนุษย์นะครับในการสร้างกลไก ระบบไฮดรอลิกนะ ครับ2 4 6ต้นแล้ว อันนี้ได้6ต้นแล้วครับ ให้ชมแค่นี้พอนะครับผมลงแค่6ต้นพอนะครับผมนะจริงๆในรถยังมีเยอะนะ เนื่องจาก แบตเตอรี่กล้องถ่ายจะหมดนะครับผมนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ